ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนนักเรียนในการเล่นเกม Word Wall นะคะ เรื่องหน้าที่ในวิชาหน้าที่พลเมืองหรือว่าการต้านทุจริตนะคะ ขอบอกก่อนว่าหากนักเรียนได้เล่นเกมนี้นะคะ นักเรียนจะได้คะแนนทั้งหมด สอง วิชาด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง วิชาหน้าที่พลเมืองหรือการต้านทุจริต กับ สอง ก็คือวิชาสังคมศึกษาค่ะ เอ่อ เกมรูปร่างหน้าตาเกมแบบนี้นะคะ แน่นอนว่านักเรียนอาจจะเคยคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วคุณครูก็เคยให้นักเรียนลองเล่นเกมแบบนี้มาแล้วนะคะ แต่อาทิตย์นี้ค่ะเป็นเกมในรูปแบบใหม่นะคะ เป็นเกมโหมดในการจับคู่นะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยเมื่อนักเรียนได้มีการกดลิงก์ทำแบบแบบเกมเข้ามาแล้วเนี่ยจะปรากฏตามหน้าจอนี้นะคะ ให้นักเรียนค่ะกดที่ช่องว่างเหมือนเดิมค่ะ และเขียนชื่อนะคะ แล้วก็นามสกุลตัวเองอ่ะแล้วก็เขียนว่าอยู่ชั้นปไหนนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนกดคำว่าเริ่มได้เลยค่ะ ที่ปุ่มสีฟ้านะคะ และรอให้หน้าจอเนี่ยโหลดเกมสักพักหนึ่งนะคะอ่ะเสร็จแล้วให้นักเรียนกดคำว่าเริ่มค่ะอ่ะวิธีการก็คือให้นักเรียนเนี่ยลากนะคะเอ่อลากตัวเลือกข้างบนเห็นไหมคะที่เป็นคำว่านักเรียน ลูก นายกรัฐมนตรี ครู ตำรวจ ขายของค่ะให้ลากบุคคลพวกนี้นะคะลงมาให้ให้สอดคล้องกับคำตอบข้างล่าง สมมุติว่าคุณครูคิดว่านักเรียนเนี่ยมีหน้าที่ในการตั้งใจเรียนอ่าเห็นไหมตัวเลือกข้างบนมันก็จะหายไปหนึ่งตัวเลือกนะคะอ่าสมมุติว่าคุณครูมีหน้าที่สอนอ่ะเห็นไหมคะ สมมุติว่าคุณครูเนี่ยเอ่อทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ สมมติคุณครูเอ่อมั่นใจกับคำตอบแล้ว ก็ให้กดคำว่าส่งคำตอบค่ะอ่ามันจะมีการตรวจสอบคำตอบนะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ คะแนนตอนนี้ก็คือคุณครูได้สองเต็มหกคะแนนนะคะอ่าหรือว่าถ้าสมมติว่านักเรียนต้องการรู้ว่าเอ่อเกมนี้เนี่ยใครอยู่อันดับที่หนึ่งบ้างให้กดคำว่า leaderboard ค่ะ เป็นการจัดลำดับค่ะอันดับหนึ่งถึงสิบนะคะ แต่ตอนนี้ครูเป็นการลองระบบนะคะ ก็ยังไม่มีนักเรียนคนอื่นมาทำนะคะ ซึ่งอันดับหนึ่งถึงสิบนี้เนี่ยจะเป็นลำดับที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย ขึ้นอยู่กับว่าความเร็วแล้วก็การตอบคำตอบที่ถูกต้องของนักเรียนนะคะอ่ะอ๋อเมื่อกี้คุณครูขอเอ่อลืมบอกค่ะว่าอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ อันนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยนักเรียนจะแคปหน้าจอส่งมาในในไลน์ประจำชั้นก็ได้ แต่เกม Word Wall นะคะ มันจะเป็นการบันทึกลงในระบบอยู่แล้วนะคะเอ่อสำสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็ขอจบการสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ในการเล่นเกมเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ